ใครที่ทำอะไรติดๆขัดๆลองมาฟังทางนี้ดูนะครับ อยากให้ทุกท่านนั้นพิสูจน์ด้วยตัวของท่านเอง คือการจุดธูปสามสิบหกดอกเพื่อเป็นการขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมและนายเวรครับ สวัสดีครับกิตติวัฒน์ออนทัวร์ครับ ใครที่ทำอะไรติดๆขัดๆลองมาฟังทางนี้ดูนะครับ อยากให้ทุกท่านนั้นพิสูจน์ด้วยตัวของท่านเอง คือการจุดธูปสามสิบหกดอกเพื่อเป็นการขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมและนายเวรครับ ที่ท่านนั้นเคยสาบานสารกล่าวไว้ และเพื่อเป็นการปลดหนี้กรรมให้น้อยลง ซึ่งการจุดธูปสามสิบหกดอกนั้นหมายถึงไตรภูมิทั้งสามสิบหกชั้น ประกอบไปด้วยสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน และสี่อบายภูมิ หนึ่งโลกมนุษย์ ซึ่งก็จะรวมได้สามสิบหกชั้น จุดธูปสามสิบหกดอกปักกลางแจ้งเพื่อเป็นการขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมและนายเวรโดยกล่าวดังนี้ ข้าพเจ้าชื่อบอกชื่อและนามสกุลของตัวท่านเอง ขอขมากรรมขออโหสิกรรม เทพพยดาเจ้าทั้งหลายทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน ผีบ้านผีเรือนเจ้าที่เจ้าทาง พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้าได้อาศัยอยู่นี้ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมในสิ่งที่ล่วงเกิน ทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเถิดและช่วยเปิดทางให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้ามั่นคงด้วยเงินทองและขอให้มีโชคมีลาภทำมาค้าขายมีเงินมีทองจักทำการสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆประการด้วยเถิด ขอให้ลูกมีอำนาจวาสนามีบารมี มีแต่คนยำเกรงไปอยู่ที่ไหนก็ขอให้เป็นที่รักของผู้คนศัตรูที่คิดร้ายก็ขอให้แพ้ภัยในเร็ววันใครที่คิดไม่ดีกับเราก็ขอให้สิ่งนั้นย้อนกลับไปหาตัวเขาด้วยเถิด แล้วก็ขอให้ทุกท่านนั้นตั้งนะโมสามจบแล้วว่าพระคาถานี้สามครั้งนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปะโตเมตังปะระชีวะนังสุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ ปะโตเมตังปะระชีวะนังสุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ ปะโตเมตังปะระชีวะนังสุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ สาธุ พระคาถาพญายมเป็นการประชุมของพระอินทร์ พระพรหม ให้มีพระคาถาบทนี้เพื่อช่วยคนให้รอดพ้น จากความทุกข์ยากลำบากทั้งปวง หากแม้นว่าคลิปนี้มีประโยชน์แชร์ส่งต่ออย่าหวงอย่าเอาแต่ตัวเองรอดนะครับ เพื่อเป็นอานิสงส์และเป็นสะพานบุญให้คนที่ตกทุกข์ได้ยากทั้งปวงเทอญ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ